หาทีมอยู่แล้วกูจะไปกดกับทีมนั้น กู
ไอ้มัง
แล้วตามึงแพ้แล้วแยกด้วยเหรอ
ไอ้มัง มึงฟังกูดีๆนะเว้ย
อะไรเออกูแยกกูจะไปหาทีมกูจะหาทีมอื่นอยู่
กี่ปีแล้วที่กูคบกับมึงมาเดี๋ยวตอนนี้มึงจะได้เห็นศักยภาพของกูเว้ยเก้าเก้าเกือบจะสิบปีแล้วนะ เออมึงไม่เชื่อเพื่อนคนนี้แล้วมึงจะไปเชื่อใคร
เอาอัพจุ๊บมานะอัพจุ๊บมานะ
ไป
อัพจุ๊บมานะ
ตามกูมา อยากได้ตัวไหนมึง
ไม่อัพจุ๊บเลย
ไอ้มังไอ้มังไอ้มังอยากได้ตัวไหนมึงเลือกเลยอยากได้ตัวไหนอยากอยากได้ตัวไหนเฟิร์สบัต
อยากได้ อยากได้ไอ้อีลูเมีย
จัดมาตามมาตาม
เร็ววิ่งไวดิ
ไอ้เหี้ยมึงอ้วนไอ้สัตว์ไม่ cardio บ้างวะไอ้สัตว์เอ้ย
ยังชอบเลย
สมาธิสมาธิสมาธิ
ไอ้ผางดึงมาเดี๋ยวค่อยอัพ skill อย่าง
อืมกูตีคีบบางๆไง
ไม่โดนหลังวะ
มาแค่นี้ อ๋อไอ้เหี้ยนะกูกูตก
เออโล้มโล้มมาช่วยฟังหน่อยโล้ม
ไม่แล้วลงกูไม่รู้เหี้ยอะไรแล้ว
ไปไปไป
เพื่อนเนี่ยเพื่อนฟังเลย
กูได้คีบได้คีบมาได้คีบมาตึงมากตึงมากตึงมากเฮียวิญญาณกายหงิดได้มาครึ่งเดียวเดี๋ยวไปนึงยังไม่สมบูรณ์ดิ อ่าเอาให้ตายนะ
นี่เป็นไงบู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 
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออเป็นไงล่ะเฮ้ยชิบหายแล้ว
หายเออมันกระโดดว่ะ
อู้เฮีย
เฟี้ยวนะโอ้โหเฟี้ยวอ่ะ
ฟิกเกอร์ไม่ทัน
โอ้เฟี้ยวอ่ะ ไม่อยากยิง
Damn. เออโคตรเฟนว่ะ
ต้นต้นลุกกันเลยทีเดียว
เฮ้ยอีลูเมียอ้อม
นี่เป็นไงต้นเกมอย่าง
อีลูเมียอ้อมกูว่าแล้วอีมิอุลิ
เด็กมาดิครับที่กับบ้าน
ลิ้นพัน รักของพี่ไป โอ้หนีไปได้ไงวะ
ไม่ตายหมาเออ
เอ้ามึง
ไม่กูไม่เกี่ยวมึงห้ามเอง
โอ้โหโดนแย่งไอ้นั่นเป็นไรเราดิ อะไรนะ เดินดิ อะไร ก็มาปา ยิบร่างเข้าไอ้ เอาไปก่อน
เมื่อกี้จะได้อีลูเมียแต่แล้วเชียว
ไม่มี เสร็จก่อนมึงหมดแล้วเพื่อนไม่เป็นร่างแล้ว เออใจเย็น
โดนแต่แทงไอ้เหี้ยไม่โดนแครี่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เย็นแล้วไอ้สัส
เป็นไงเป็นไงโหนั่น
ไม่เย็นแล้ว
โอ้โอ้นี่เมื่อกี้วิญญาณกายหินเข้ามาแล้ว
ทำไม skill หนึ่งไม่ reset วะ
เมื่อกี้วิญญาณกายหินไม่ปิงโทษที ตีป้อมตีป้อมตีป้อม อีลูเมียแค่อีลูเมีย นี่วงแหวนกลับมาอีกแล แล้วอ่ะโอ้เอ็กเน็ตเน็ตเน็ตเป็นไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวกดตันตัวให้ เอากู
กูบอกแล้วว่าวิญญาณกายหงิดกำลังเข้าร่างกู
รัวๆ
นี่ไม่ใช่ผาที่มึงรู้จัก
วิ่งมันตาย
นี่คือกายหงิดอยู่ในร่างของภูผาเข้าใจปะนึงเดี๋ยวเดี๋ยววิญญาณกายหงิดขอไป stream ต่อแล้วไม่ได้แล้วต้องถอดแล้ว
เร็วไอ้ปลาเดิน
วิญญาณวิญญาณกายหงิดถอดเอาไปได้นะวิญญาณกายหงิดไป stream ต่อแล้ว
เช็คของดิ เช็คของเช็ค ปลาเว้ย
นี่ไง
โอ้จีสัส เอ้ามีเกม
ไหนครับ
ตาม
ได้
ไม่ต้องตาม
ไม่มีจุ๊บไม่มีจุ๊บพูดว่าผมบอกเลยไม่มีจุ๊บ
กูมี นั้น
ตั้งแต่
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be.
เกิดมาแขนสั้นที่ต้องระทนดึงมาดิ
flicker นี้เพื่อเธอคนเดียวไวโอเลต
<laughs>
มีกันขึ้นแน่เจอกู เกมเสียบขาด โอ้โหไวโอเลต บอกแล้วอยู่หลัง และลาก่อนดูนะเออ
ไปช่วย เฮ้ยหมีบน
ตายไหม
เอาตายเลยเอาไอ้เหี้ยตันสิ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว เฮียจะล้างทำไมทุกคนแม่งเดินแบบสามัคคีพร้อมเพรียงออกกันดูไหมครับ
ดึงมาดิดึงมาดิ
ไอสัตว์ มันดูกับแข็งว่ะ
ไป ตา
ไอ้เหี้ย auto lock ไอ้สัตว์ auto lock เดี๋ยว
คนอะไรวะ
ตายตาย
จุบพอ
มาจุ๊บเลยมาจุ๊บตูดกูไงสัตว์
ตันดึงมา จุบจุบพอ
お互いにな。
ได้ลูเมียบวกต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสกวิญญาณกายหินเข้าร่างก่อน
เพื่อนมามา เข้าไปเลยบวกบวกเลย
กายหิน ขออัญเชิญกายหินเข้ามาดึงวิญญาณผมวิญญาณสลับวิญญาณ
มาต่อได้มาบวกเลย มามามามีจุกมีจุกมีจุก
โอ้แทงอีกแล้ว <laughs> กี่รอบไปนะไอ้สัตว์
เฮ้ยหมีเกิดเพื่อน
กูเองไม่ตามเพื่อน
โดนไปโอ้ย
หมีจุก
มึงไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตเป็นที่อะไรเนี่ยไอ้มาไอ้ตาลไอ้ ไอ้เหี้ยลิ้นพันไอ้ป้อง
กินรัวๆเลย
กูไอ้ป้องน่าจะเกิดตันน่าจะน่าจะเกิดตัน
ดู หนึ่ง น่าจะ
เฮ้ยไม่ละ
ทัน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 
ตันตันตัน
จบไปมันมันจบไม่ได้ด้วยคลิปคลิปมันหมดแล้วมันมันเต็มหมดแล้ว
เออมาขอแก้มือแล้วกันกายหิน ฉันขอ ฉันขออัญเชิญกายหินเข้าร่างของฉัน
ขายนี้
ไอ้สัตว์
ออกเจาะเวทแล้วมา เอามาออกมา
ไม่ดึงกูไม่ดึงแทงแล้วไอ้เหี้ยเอาตัวล็อกแทง
หาเดินนำไปดิ
สัตว์เฮ้ย
มันจะหมดแล้ว
สัตว์กายหงิดออกจากร่างหมดแล้ว
โอ้หมีมา อะไรหมีอะไรอะไรอะไร
ดูดูสองสยองขวัญดูสองสยองขวัญ
เฮ้ยเฮ้ย ดูสวย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเป๊ะนะเนี่ย
แล้ว โอ้ชิบหายชิบหายกดแข็งไม่ได้
ไว้อยู่ไหนวะ
นานก็ได้แต่นานกู
ไวโออ่ะอันติเร็วไอ้นานอันติรัวๆไอ้นานอันติรัวๆไอ้นานอันติรัวๆ ชิบหายแล้วแค่คนเดียว
สาภาพ สาภาพ
ไหวไหวคลิปกันสูง
ไหว
ก็มันวิ่งไปเอาไว้วะ
ไอ้ใครเกิด
คลิปกลางอ่ะ
ยี่บกวิวะไอ้ป้องใช่ไหมไอ้ป้องยี่บกวิเออ
ใครเกิดไวสุดไอ้ป้องเกิดไวสุดยี่สิบวิ คลิปกลางเข้าเพื่อนไม่ใช่บน
ไม่ใช่ไอ้ป้องไม่ใช่เหรอนั่นไอ้ตันเออไอ้ป้องว่ะ
แล้วถูกได้ไหม
เวน ดึงสวยจัง
เชื่อมันแพ้ตอกทันว่ะ
ดึงไวโอมาดึงไวโอมาดึงไวโอ
ต้องทันว่ะ
เจคลิปได้ปะเจคลิปก็ได้อย่าย้ายคลิปมันเข้ามาในป้อมอ่ะเพื่อนทำไงก็ได้
โอ้กูเครียดไอ้เหี้ยโอเน็ตกูยังไม่เครียดขนาดนี้โอเน็ตกูชิวอยู่นะ
ไอ้ไปโอมา
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เชี่ย ไอ้เหี้ยแข่งโปรลีกวะเนี่ย
ไปเลย นี่รองเท้าขึ้นเลยเนี่ย
ตอนนี้ไม่มี
お互いにな。
มีตัวอะไร โอ้โดน ไอ้เหี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยตากูดียังวะเฮ้ยหรือว่ากูโดนกูโดนไนท์สวินดักดักบ่อย มาทำทำเอง รีบไปเลยตีป้อมตีป้อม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  ตำนานใหม่เมตาเก๊ก เว้ยโคตรเทพเลยเมื่อกี้กูทำได้ไงวะเฮีย กูดึงหมีออกมาไง เหมือนเหมือนเหมือนอ่านใจพวกมันออก โอ้กูถ้ากูกูจะดีใจกว่านี้ถ้ากูได้ที่หนึ่ง เละ ได้เหรียญทองซะก่อนก็ดีใจเลย
กูคิดแค่ไว้ระวัง
ระวังกูบอกแล้ว ตรงนี้เขามา